ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปชมคลิปนะครับวันนี้ทาง OverTopup นะครับได้มีนะครับผมโปรโมชั่นใหม่ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เลยนะครับเริ่มได้เลยนะครับสำหรับราคาใหม่ที่ปรับลดลงมาให้กับเพื่อนๆช็อปแบบสะใจกันเลยไปเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งราคาเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับลดทุกแพ็คนะครับผมซึ่งเราจะมองที่ราคา สามพัน บาทครับจะเป็นแพ็คใหญ่นะจากที่เติม สามพัน บาทเนี่ยตอนนี้ลดเหลือ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับแนะนำนะครับราคานี้ให้กับเพื่อนๆด้วยถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับติดต่อไปทางเพจเลย OverTopup ครับบริการมั่นใจให้กับเพื่อนๆได้นะ
เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับเพื่อนชาว Morning Moon Village นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับมาทำการนะครับผมย้ายเหรียญนะครับผมซึ่งเป็นคำถาม Request นะครับจากเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาในช่องนะครับเพื่อนถามเข้ามาบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าจะแปลงจากเงินในเกมเนี่ยไปเป็นเงินบาทไทยนะครับไปเป็นเงินจริงเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยทำอย่างไรนะครับผมผมก็เลยวันนี้ว่าจะมาทำให้กับเพื่อนๆดูนะครับเริ่มแรกเลยนะครับสมมุติว่านะครับเราได้เหรียญ VMix นะครับก็คือเอ้ยไม่ใช่เหรียญ VMix นะเหรียญ Lumi นะครับเออ <laughs> เป็นเหรียญ Lumi นะครับที่เราได้จากเกมนะครับจากการทำกิจกรรมต่างๆปลูกผักด้วยนะครับเก็บผลผลิตแล้วก็ไปขายให้กับขายนั่นเองนะแล้วเราก็ได้เหรียญ Lumi มานะครับตอนแรกนะครับเริ่มแรกเลยเราต้องทำการไปขาย Lumi นะครับเพื่อที่จะไปขายเป็นเหรียญนะครับผมซึ่งเหรียญที่เราสามารถทำการขายได้ก็คือมีสองเหรียญนะครับก็คือเหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วก็เหรียญคัพนั่นเองนะครับผมผมแนะนำให้เป็นเหรียญคัพก็ได้นะครับหรือเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับได้ทุกเหรียญนะครับได้ทุกเหรียญนะมันไม่ได้แบบจำกัดว่าอะไรเสียดีกว่านะครับดีกว่ากันมากกว่านะครับก็อย่างเช่นนะอ่ะเราเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวนเหรียญตรงนี้นะครับใน Bitkub Next นะครับเรามาดูตรง Bitkub Next นะครับผมก็จะมีจำนวนเหรียญนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญคัพนะอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรแบบนี้นะแล้วก็เหรียญ Lumi นะครับ สองจุดเก้าสี่เจ็ด นะครับผมอันดับแรกครับให้เราทำการขายเหรียญ Lumi นะครับไปเป็นเหรียญคัพก่อนนะเออไปเป็นเหรียญคัพในเกมครับขายในเกมก็ได้หรือเราจะเข้าแอปพลิเคชันอ่าไม่ใช่แอปนะเป็นโปรแกรมนะครับหรือเว็บไซต์นั่นเองเว็บไซต์ของ Megaland นะครับเราเข้ามา Megaland เราเข้ามาตรง swap ก็ได้ครับผมแล้วก็เราทำการ swap นะกดเลือกตรงคัพแล้วก็ Lumi นะครับผมจากนั้นในโปรแกรมนะครับก็จะแสดงยอดนะครับที่เรามีนะครับยอด Lumi แล้วเราใส่จำนวนแล้วเราก็ swap เลยนะแต่ผมจะใช้วิธีนี้ง่ายๆครับผมเราแปลงในเกมเลยครับผมให้เรากดแปลงไหนก็ได้ครับในเกมของเรานะที่มีแปลงอยู่นะครับกดแปลงเลยครับผมแล้วก็ทำการกดตรง buy stem นะครับกด buy stem เสร็จปุ๊บให้เรามากดตรง Lumi เนาะ กดตรง Lumi ตรงนี้ครับผม พอกดตรง Lumi ครับ เราจะแปลงเป็นคายเพื่อส่งเข้า Bitkub นะครับผม อย่าลืมนะ เราต้องมีบัญชีนะครับ Bitkub ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ Bitkub นะ เพื่อที่จะเอาเหรียญ KUB เข้ามาอยู่ใน Bitkub นะครับผม มา เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ในเกมเราจะขาย Lumi นะครับ ก็คือขายเหรียญในเกมที่เราได้จากการฟาร์มจากการขายของทุกอย่างนะครับ ที่เป็นเหรียญ Lumi ให้เรากด sell เลยครับผม นี่ตรงนี้นะ กด Lumi ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็กด sell นะครับ ปั๊บ เขาก็จะให้แสดงนะครับจำนวนเหรียญ Lumi ที่เรามีอยู่ในเกมเนาะ แล้วก็แปลงเป็น KUB นะครับ ก็คือเรากดไปเลยนะ สมมุติว่าผมจะขาย Lumi อยู่ที่สอง Lumi นะครับผม อ่ะผมขายหมดเลยแล้วกันนะ สองจุดเก้าสี่เจ็ดสี่หก เราจะใส่เจ็ดไม่ได้นะครับ เขาไม่ให้ขายนะ เราต้องใส่ประมาณหกนะครับ เหลือแค่ อ่าหนึ่งตัวเลขนะครับ ไว้เป็นค่า fee หรือค่าธรรมเนียมอะไรนี่แหละนะครับ ที่เขาให้เหลือไว้นะ เราก็กด sell เลยนะครับผม ปั๊บ อ่า โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับผม ออกเลย กดออกเลยนะครับ แล้วเราก็มาที่ตรงเว็บไซต์นะครับ Bitkub Next นั่นเอง อ่ะ กด refresh สักนิดหนึ่งนะครับ อ่า พอเรา refresh เข้ามาแล้วนะ refresh มันก็จะมีจำนวนเหรียญ KUB เห็นไหมอ่าจำนวนเหรียญ KUB ที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับ จากการแลกเหรียญ Lumi เมื่อกี้นะครับ อ่า ไม่ใช่แลกนะ ขายเหรียญ Lumi เมื่อกี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น KUB ของผมนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการส่ง KUB ตรงนี้นะครับ เข้ามาบัญชี อ่า บัญชีนี้นะ บัญชี Bitkub อย่าลืมนะครับ เราต้องมีบัญชี Bitkub ด้วยนะครับ เรากดตรง Bitkub นะครับ เหรียญ Bitkub Coin นะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดตรงคำว่าฝากเหรียญนะครับ อ่า กดตรงฝากเหรียญนะครับ แล้วมันก็จะมีเลขนะครับ ตอนแรกถ้าใครยังไม่สร้างให้ไปกดสร้างเลขก่อนนะครับ นี่ มันก็จะเป็นเลขอย่างนี้นะครับผม เลขกระเป๋าของ อ่า Bitkub นะครับ ของเหรียญ KUB นั่นเองนะ ให้เรากดนะครับ ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเป็น chain ไหน ก็ chain Bitkub Chain นะครับ นี่นะ พยายามให้ตรงนี้ให้ตรงก่อนส่งนะครับ พยายามจำตรงนี้นะครับ Bitkub Chain นะ แล้วเรากดคัดลอกตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเราเข้ามา Bitkub Next นะครับผม เราเรากดเข้ามา Bitkub Next ให้เรากดส่งนะครับ พอจากนั้นนะครับเรากดส่งให้เราเลือกบัญชีนะครับ ตรงข้างล่างนะครับผม จากนั้นนะครับให้เรากดวางนะครับ Ctrl V นะ อ่า Ctrl V ก็คือเลขกระเป๋าที่เราได้จาก Bitkub นั่นแหละนะครับผม กดวางนะ จากนั้นให้เราใส่จำนวนเหรียญครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่เท่าไหร่นะ แต่เขาบอกว่าขั้นต่ำในการส่งนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง KUB นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง KUB ก็คือสามารถส่งได้นะครับ ก็คือ หนึ่ง วัน หนึ่ง วันสามารถส่ง KUB นะครับได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ครั้งละหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการส่งฟรี แต่ถ้าครั้งต่อไปเนี่ยก็คือเสียตังค์แล้วนะ เสียค่าธรรมเนียมนะครับผม อันนี้ก็คือครั้งแรกของวัน ครั้งเดียวนะครับ ใน หนึ่ง วันเนี่ยจะส่งฟรี อ่ะ กดเข้าไปเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม อ่า ผมจะไม่ใส่เต็มจำนวนนะ <laughs> ผมจะเก็บไว้ไอ้ staking ในเกมนะครับอ่ะสมมุติอันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะปั๊บแล้วกดต่อไปเลยครับนี่แล้วก็กดใส่รหัสนะรวดเร็วทันใจนะเนี่ยเห็นไหมก็จะมีการบอกว่าโอเคส่งสำเร็จนะครับผมจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูนะครับว่า มันจะเข้ากี่นาทีนะครับเข้าในส่วนของ Bitkub ของเรานะครับผม โอเคเรา เขาก็จะบอกว่าเวลานะครับบ่ายสามเนี่ยเห็นไหม เงินจากบัญชีนะครับตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหมครับจำนวน ศูนย์จุดหนึ่ง ครับนั่นเองนะครับเข้ามาแล้วนะนี่ก็คือวิธีนะครับการโอนเงิน Bitkub นะครับ เข้ามานะครับ เงินในเกมนะเข้ามานะครับเข้ามาอยู่ใน Bitkub จากนั้นนะครับเราจะแปลงเป็นเหรียญบาทได้อย่างไรนะครับเราต้องทำการขายครับผมให้เราไปกดตรงเทรดนะครับปั๊บ กดเทรดนะครับผมกดเทรดเขาก็จะบอกว่าจำนวนเหรียญ KUB ของเรามีเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมจำนวนเหรียญ KUB เรามี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับที่เราทำการ ย้ายมาเมื่อกี้นะครับผมแล้วเราก็จะกดขายนะครับกดขายให้เราเลือกราคาเลยครับผมราคาก็อยู่ทางด้านขวานะครับด้านขวานะให้เราดูราคาตอนนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะถ้าเราจะขายเป็นเงินบาทนะครับอืมเราก็กดไปเลยนะครับถ้าขายในราคาสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยก็ขายออกไวนะครับถ้าเราขายต่ำกว่าราคาที่ราคาเทรดนะครับ real time อยู่นะครับถ้าเรากดตรงนี้มันก็จะขายออกไวใช่ไหมอ่ะเห็นไหม แล้วก็จำนวนเงินนะครับเหรียญ Bitkub Coin ของเรามันก็จะหายไปใช่ไหมจากการที่เรา sell เมื่อกี้นะครับผมอ่ะ พอเรา sell นะครับเนี่ยเงินมันก็จะเป็นเงินบาทนะครับแล้วเราก็จะทำการถอนนะครับถอนก็คือถอนเข้าบัญชีเราเลยนะครับนี่ถอนเข้าบัญชีก็จะมีค่าธรรมเนียมครั้งละยี่สิบบาทนะครับในการถอนนะครับผมอ่าก็เพื่อนๆสามารถกดถอนกันได้เลยนะครับแล้วก็จะได้รับเงินจริงเข้าธนาคารของเรานะครับสำหรับ Bitkub นะครับผมก็มีประมาณนี้นะวิธีการทำเงินนะครับจากเกม Morning Moon Village นะครับเราจะโอนย้ายเงินของเรานะครับเป็นเงินจริงได้อย่างไรนะครับจากเหรียญ Lumi ที่เรามีอยู่นะโอเคคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครต้องการอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับกดคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับโอเคคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม